Outlaws, we untouchable.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ <coughs> มา1-1 WarZ นะครับ มีคนท้าผมมานะครับ ชื่อ อโลนนะครับ ใครชนะได้นอนอยู่เฉยใครแพ้ต้องไปทอดไข่นะครับ ไข่2ใบด้วย ชี้ชะตากับการทอดไข่นะครับ <coughs> ผมต้องชนะ เขาเล่น sniper ไม่ค่อยเก่งนะครับ ไม่ต้องกลัวชนะ
ไม่เก่งหรอไม่เป็นเลย
โอเค เริ่ม2ไข่ เฮ้ยไปแล้ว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 ไม่โดน อุ้ย เออ อุ้ย เดี๋ยว เย้ ไข่ดาวสองใบ ไข่ดาวสองใบ ไข่ดาวสองใบไข่ดาวสองใบ ไข่ดาวสองใบก็เจอ ไข่ดาวสองใบเข้าใจไหมเข้าใจไหมอย่าซ่ากับพี่นะน้องอย่าซ่าอย่าซ่าอย่าซ่า อีก10 ปีนะครับค่อยมาท้า
Bye bye RebirthzTV รักทุกคนนะ มีตัวไหม